ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนห้องนั่งเล่นทุกคน ในห้องนั่งเล่นนะคะเขาก็จะมีโซฟาให้ 1 ตัว อันนี้จะเป็น sofa bed นะคะ สามารถดึงมาเป็นที่นอนได้และที่สำคัญนะคะ โซฟาตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครัวของห้องนี้นะก็คือเรียกได้ว่าเขาแยกสัดส่วนชัดเจนเลย เพราะว่าเขาจะมีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนแบบนี้ให้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเดินทางสะดวกมากๆ เพราะว่าใกล้ทั้ง MRT สายสีเหลือง MRT สายสีน้ำเงิน แล้วก็ BTS 5 แยกลาดพร้าว ทุกคนวันนี้พบกับแป้งนะคะ วันนี้พามาดูคอนโดใจกลางเมือง ย่านลาดพร้าวทุกคนที่สำคัญก็คือเดินทางสะดวกมากๆ เพราะว่าใกล้ทั้ง MRT สายสีเหลือง MRT สายสีน้ำเงิน แล้วก็ BTS 5 แยกลาดพร้าว คือทำเลตรงนี้เดินทางได้ทั้งลาดพร้าวซอย 1 ลาดพร้าวซอย 15 แล้วก็พหลโยธิน 24 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ G1 คอนโด เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นยังไงเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเรามาเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าเลยนะทุกคน ประตูของห้องนี้นะคะ จะเป็นระบบ digital door lock ใช้งานได้ทั้งคีย์การ์ด ลายนิ้วมือรหัสผ่านนะคะ เปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือจะใช้กุญแจก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่ที่เราจะสะดวกใช้เลย ห้องนี้นะคะ ขนาดใหญ่ถึง 35 ตารางเมตรเลยทุกคนก็คือเรียกได้ว่ามีครบทุกโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น โซนห้องนอน โซนครัว โซนระเบียงนะคะ แล้วก็โซนห้องน้ำตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนห้องนั่งเล่นทุกคน ในห้องนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะมีโซฟาให้ 1 ตัว อันนี้จะเป็น sofa bed นะคะ สามารถดึงมาเป็นที่นอนได้ และที่สำคัญนะคะ โซฟาตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะคะ ไว้ชาร์จแบตมือถือให้ด้วยทุกคน ก็คือเรียกได้ว่าไม่ต้องแบบต่อสายพ่วงมาเลยนะคะ ก็คือนั่งเล่นมือถือตรงนี้แล้วก็ดูทีวีไปได้เลย ห้องนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นห้องที่แบบวิวโล่งมาก แล้วก็มีม่านเยอะมาก ใครที่ชอบม่านก็คือต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามโซฟาของเรานะคะ จะเป็นชั้นวางทีวีทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นของคอนเซปต์เรียกได้ว่าแบบลวดลายเขาก็คือแบบน่ารักมินิมอลมากเนาะ เข้าเซตกับชุดเตียงในห้องนอนนะคะ นี่ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟแล้วก็สายทีวีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนมาก ถ้าเวลาแบบสมมุติว่าเราพาเพื่อนมาที่ห้องนะคะ เราสามารถล็อกห้องนอนได้เลย ก็คือจะเป็นส่วนตัวมากๆ เพื่อนก็จะอยู่แค่โซนห้องนั่งเล่น ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ นี่ในห้องนี้นะคะ เราจะมีแอร์ใหม่ให้ถึง 2 ตัวเลย เป็นยี่ห้อแคเรียนะคะ ประหยัดไฟแน่นอน แอร์ตัวนี้นะคะ ขนาด 12,200 BTU ทุกคนคือเย็นฉ่ำมาก แล้วก็ทั้ง 2 ตัวจะขนาดแบบขนาดเท่ากันนะคะ คือเย็นมากทุกคนเรามาดูในห้องนอนกันนะคะ ในห้องนอนเขาจะมีประตูปิดให้แบบนี้เลย ก็คือเป็น 1 ห้องนอนแยกสัดส่วนชัดเจนนะคะ เวลาพาเพื่อนมาถ้าเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ เราสามารถปิดม่านตัวนี้ได้เลยทุกคน พอเราปิดม่านไปนะคะพรึบอย่างนี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วทุกคน ก็คือเป็นส่วนตัวขึ้นมาทันที แต่ถ้าเกิดเราอยากแบบอยากเปิดก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะมีหน้าต่างให้ด้วยเนาะเผื่อเราจะเปิดเนี่ย connect ไปข้างนอกได้เลย นี่เปิดแบบหยิบส่งของอะไรข้างนอกได้เลย เปิดได้สองฝั่งเลยนะ ในห้องนอนของเรานะคะ ก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตให้ทุกคน เตียงใหม่ฟูกใหม่ลืมบอกว่าห้องนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย เตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ มาพร้อมฟูก แล้วก็หัวเตียงนะคะ ก็จะผนังเขาจะตกแต่งด้วยแบบไม้ HMR เนาะทำให้ห้องดูมีลูกเล่นมากขึ้นไม่เรียบจนเกินไป แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์นะคะส่องมาที่ภาพ แต่ว่าตัวดาวไลท์อันเนี้ยเราสามารถปรับองศาได้ก็คือจะส่องที่เตียงก็ได้ หรือว่าจะส่องที่รูปก็ได้นะคะ ดาวไลท์ตัวนี้นะคะ สวิตช์จะอยู่มุมนี้เลยนี่อันนี้คือสวิตช์ไฟดาวไลท์นะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นอนเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟ main หลักของห้องดวงนี้นะคะ สวิตช์ก็จะอยู่ใกล้ๆหัวเตียง ก็คือเวลาเรานอนเล่นมือถือเราแบบลุกไม่ต้องเดินไกลมาก ก็สามารถปิดไฟห้องนอนได้แล้ว นี่แล้วก็มุมนี้นะคะก็คือผ้าม่านเขาจะเป็นแบบเต็มบานเลยทุกคนสามารถกัน UV ได้ถึง 99% เลยนะคะ คือถ้าใครแบบ ชอบเขาเรียกว่าไงอะชอบความมืดหรือว่าทำงานกลางคืนนะคะเราต้องนอนกลางวันนะก็คือเราปิดม่านทุกจุดนะห้องก็คือจะมืดเหมือนกลางคืนเลย แล้วก็ห้องนะคะก็คือจะได้วิวโล่งๆแบบนี้เลยเนาะปลายเตียงของเรานะคะ จะมีตู้เสื้อผ้าให้อันนี้จะเป็นของคอนเซปต์นะคะ เป็นแบบ3บานอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงกลางเขาจะมีกระจกให้นะคะ กระจกบานใหญ่สามารถส่องแบบเห็นได้ทั้งตัวเลยเนาะนี่แล้วก็บนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีแอร์อันนี้ก็ขนาด 12,200 BTU เท่ากับตัวด้านนอกเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูจุดไฮไลท์ของห้องนี้ที่ลูกค้าทุกคนชอบกันนะคะ ก็คือห้องครัวของเขาค่ะทุกคน ครัวของห้องนี้นะก็คือเรียกได้ว่าเขาแยกสัดส่วนชัดเจนเลย เพราะว่าเขาจะมีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนแบบนี้ให้เลยนะคะ คือเรียกได้ว่าใครที่ชอบทำอาหารนะพลาดไม่ได้เลย เพราะว่า ข้อดีเลยนะคะของครัวแยกคือเวลาเราทำอาหารนะเราไม่ต้องมีเครื่องดูดควันก็ได้ แล้วก็เราไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องกลิ่นจะเข้ามารบกวนภายในห้องเลยทุกคน สมมุติว่าเราเอาเตาไฟฟ้านะคะมาตั้งผัดกะเพราตรงนี้ใช่ไหมเราแค่ปิดประตูที่มันเข้าไปห้องกับห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เปิดประตูตรงระเบียง ปึ๊บ กลิ่นก็จะออกไปข้างนอกแล้วทุกคนคือไม่ต้องกลัวปัญหาแบบห้องเหม็นอับเฟอร์นิเจอร์เหม็นอาหารอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะในโซนครัวเขาจะมีอยู่2ช่องให้เราเลือกว่าเราจะตั้งตู้เย็นสามารถตั้งตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาตั้งมุมนี้ก็ได้เรียกได้ว่าปลั๊กไฟมีให้ทุกจุด ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีมุมนู้นก็มีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนระเบียงกันทุกคน นี่ระเบียงของเขานะคะ ก็คือมีก๊อกน้ำกับปลั๊กไฟให้เรียบร้อยแล้ว สามารถตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขามีราวตากผ้าให้ อันนี้มันจะเป็นแบบดึงเก็บเข้าไปเนาะก็คือเราเปิดออกมาตากผ้าได้เลย แล้วพอใช้เสร็จเราก็ปิดกลับเข้าไปนะคะ นี่ตัวระเบียงนะคะ จะมีติดตาข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัวปัญหาระเบียงสกปรกเลย เดี๋ยวเราไปดูโซนสุดท้ายกันทุกคนเป็นโซนห้องน้ำนะคะ นี่เข้ามามุมแรกเลยนะคะ ก็คือจะเจอเป็นโซนแห้งเนาะในโซนแห้งจะมีกระจกให้แล้วก็มีพวกสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เขามีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ด้วยเนาะเผื่อผู้คุณผู้หญิงจะแบบเป่าผมหรือผู้ชายจะโกนหนวดก็คือสามารถทำในห้องน้ำได้เลยแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือห้องนี้นะคะเขามีประตูกระจกแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้เนาะอันนี้ก็คือประตูตัวนี้เปิดได้2ฝั่งเลยนะ เราจะเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้ นี่ไม่ต้องกลัวปัญหาแบบน้ำกระเด็นเข้ามาเลย คือเรียกได้ว่าแบ่งโซนได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในโซนเปียกของเรานะคะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วย ตัวนี้ก็คือติดตั้งสายดินเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยแน่นอน ฝักบัวก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะทุกคน อันนี้จะเป็นของฮาเฟเล่อย่างดีเลย นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวแป้งจะสรุปรายละเอียดตัวห้องให้ฟังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากดูครบทุกโซนแล้วชอบกันไหมเอ่ย โครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการ G1 คอนโด ก็คือเดินทางสะดวกทั้งลาดพร้าวซอย 1 ลาดพร้าวซอย 15 หรือพหลโยธิน ห้องนี้ขนาด 35 ตารางเมตร ผ่อนเริ่ม 9,000 บาท ฐานเงินเดือน 18,000 บาทขึ้นไปก็คือเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว ต้องบอกก่อนว่าห้องนี้นะคะ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าของใหม่ที่สำคัญ ตัวพื้นของเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกระเบื้องยาง SPC กันน้ำกันปลวกไม่ลามไฟก็คือคุณสมบัติคือดีงามมาก ยังไงใครที่สนใจนะคะ ก็คือรีบทักมาสอบถามกันได้เลย เพราะว่าที่นี่ก็คือมีห้องเดียวที่สำคัญห้องนี้เป็นห้องมุมวิวโล่งด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แป้งพาชมห้องเท่านี้ก่อนไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย